อันนั้นเด้อ
มีหลายคนเฮ็ดเปลี่ยนกันได้อยู่เป็นตา
ครับมื้อนี้มาสาป่าครับ
เอากับเจ้ากับนายยัง
แนวสาเพิ่นก็ใส่กระปีด เฮ็ดแบบสมัยเก่าครับ
เจ้ากับนายยังคู่หนึ่ง คนรักครับก่อนก็ได้ดอก
ป่าก็หลายหลาย บ่อนบุบบับบุบบับอยู่
สองหนึ่งก็ยัน
<laughs> เป็นตะบกบ่ล่ะครับมื้อนี้
โอ้
ฮะ โอ้
เดี๋ยวการเหตุการณ์เสียงมาโดนดอก
ไปเด้อ
ตัดเลยเตรียมปิดปิดปิดยัง
เอาไปเดือดสิบ่ขึ้นไปน้ำติ
มันก็เป็นลงหมดวะ
โอ้ ทรงคือทรงคือบาดนี่
เออเรื่องเลยเนาะ
<laughs>
ว่าเขามันคู่ว่ามันธรรมดามันเลยตายจริงเลย
แม่นี่เดีย แม่นี่เดียเนาะ เป็นตาได้อยู่นี่
ว่าฉันจะทำหนึ่งบ่เป็นมาไงเด้อ
ไทยแท้ไหมนะ
ฮะ
บ้านเฮาบ่ไทยแท้เด้อเพิ่นยังบ่ไทย้แท้เด้อ
โอ
จังหวะถ้าเป็นทำหนึ่งบ่เป็นมาไงเด้อกับพี่อ่ะ
เอา มันสิได้ไปหาอัน รถ ยากยังนี่ไหม
ความหมดแรงเลย
อย่ามา
มือแรงแต่ว่าจุดก้อนจุดขาไปจากมือแรง
อย่ามาเฮ็ดใส่กล่องกันเด้อ
บอกว่ามันเจ็บกล้ามขาแล้ว
หืม
เป็นสีลงๆเนี่ยไปแบบ
โอ้
ไปเลยนะ
เอาลงหลายแล้วตัวนี้ไหมดีอยู่นี่ดีอยู่นี่
ดีแหละผู้ยืนเบิ้ง
<laughs>
ฝ่ายเห็ดนะฝ่ายเห็ดนะ
โอ้ เอาอันบักโจกออกแน่น่ะมันคนสิเหยียบ อืมทรงคือทรงคือทรงคือ เป็นตาอยู่
เสร็จแล้วทำแต่เนี้ยสิจับปลาบ่ได้จับปลาได้แบบนี้
จับ
เพื่อบ่ได้ยาป่า
เอามาทำ
บ่คำบ่คำ
ยังไม่ถึงน้ำ หลายอยู่แล้ว
ก็หันหน้าไปใส่กันตัว
นี่ตัดตัว ตัดเหลือ บ้องบ้องบ้องหลวกนะ
ย่างอ้อมเบิ่งสากันครับ
โอ้ยบ่ได้ ใส่กับ
โอ้ทางนี้ทางนี้
ถ้าจะพ้นทั้งคุณหลายปะนะ
ฮะ
โอ้ย โอ้ยจากของเขาดีสักขวัญนี่ ข้าตัวพยคู่บ่เดียหลังใส่กันถึงว่าหัน
<laughs> เว้ากันดาวเด้อ
กันไหม
โอ้ลงหลายแล้วตัวนี้ไหม ลงหลายเราเป็นตะคืออยู่ ขันมันขันมันลุกไปจากนี้เนี่ยได้เลย
เอาถือกล้องมาถือเป็นน้ำพยคู่เลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัดดีๆนะ
แล้วพยคู่บ่บ่นี่เสียงกล้องจ้องปากมันไปหาดัก
หืม
ธรรมดามันมันสิยี่จ้องตัวนี้ไปหัน
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
มันสิจ้องตัวนี้ มันเหนียวมาตัวนี้
เอาเริ่มไหมเริ่มไหม
แต่ว่ามันจับมันสิเขาได้ก็ละ
<laughs>
โอ้ยอยากต้องไปเนาะ
เฮ็ดแบบโบราณเดี๋ยวป่ามันสิหัวรอดเจ้าเด่นน่ะนะ
โอ้ยไม่กับห้างกูยังกู ไม่ทั้ง
มัดมัดมัด มัดดีๆนะพ่อใหญ่
บ่มีกี่ทั้งรถไหม
มีมีมีหอดเสือกพุ่นเอาหลายปานใด
หาปลาเลย เก่งเก่งเก่ง
โอ้ยจะเป็น เขาจะว่ายางรถกันสีสีสีบ่แม่บอกซ้ำ ว่าใครจะไปคู่มาคำดอก
ข้าวเดียวข้าวเดียว
ยายยางต้องไปมาออกมาปะ
อันนี้บ่มีน้ำเด้เนี่ย ฮะ อันนี้บ่มีน้ำ
อืมยายอย่างคน
ตัวน้อยมันต้อง
โอ้มีปลาหลายตัวนี่ไหม
ขอคนรู้ว่าว่าผัวไปอยู่หัวตัวข่อยบ่ได้ไปเบิ่งข่อยเป็นกันได้ไปกอบ
พ่อใหญ่มาแต่ไส
เอาไปทาแบง โอ้ประมาณไพ่มัน เนี่ยแบงมัน
มันสิแม่นปลาหยังนอนี่
ปลาเข็ง
ปลาเข็งน้อยตินี่
ปลาเข็งอะไรนี่
โอ
ปลาเข็งกับบ้านกันปิ้งแซ่บๆกันโอ้ปิ้งสดๆก็แซ่บอยู่นี่ล่ะ
้ ใส่ละ
มันฮ้อนน่ะ
อืม
โอ้ยจะวางหันแล้วมันเลย
หืม <laughs>
มันว่างไหนเสื้อผมมันของไม่เนาะใครตัวพญาคู่บ้านเดียวให้เหงาตัน
โอ้ยตาย
ไปฟังเลย
อ๋อนี่หน้ากล้องเลยไหม เดี๋ยวมึงจ้างเอากับ ใช้เอาหมวดเรือด่านรถเนี่ยมันจะว่าผมไปดอกงานเรื่องมันจะว่า ใช้แต่ก็ปิด
อ่าเดี๋ยวก็ปิดไปสิ
ย่างเอาแต่ก็ปิดว่าผมไปดอกไปรถจุดจะว่า
มัดได้บ่ล่ะพ่อใหญ่ เอาเออเออมัดมัดมัด
ปอมาอีกปอมาอีก
ปอยเหรอ
บ่คำดอก มันสิเป็นตะหลุดอีกบ่ล่ะ
ปอมาอีกเนี่ย
ฮะเอาปอมาอีกนะ อยู่ในรถนั่นล่ะ
รถตัวปอมา เชือกไหม กำลังสิบอกมัน
มามาเออได้ได้ได้
ของ
พอดี
ของต่อว่าไงล่ะ ผมว่าของต่อมันได้หลายปีแล้วนี่สิบกว่าปีแล้ว
หลายปีแล้ว
นี่แล้ว
<laughs>
ผูกกันนั่นมันรถพยกู ผูกผูกอยู่ตัวนี้นั่นมันมันเขาเขาดึงเขาเขาเขายิงเขาเปลี่ยน
ป้าป้าเอง
ยักยักยัก
เอา
ฝากมัน
ตอนนี้กำลังซ่อมกระปิดอยู่ครับกระปิดห้าง เดี๋ยวจังสิสาต่อเนาะเดี๋ยวจังเบิ่งช็อตที่สอง
เออน่ะ